Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
กลิ่นหนังสือการ์ตูนเหม็นมากเลยเนี่ย
หืม อ่า
ไอ้เหี้ยหนังสือการ์ตูนเหม็นมากเลยโอเคนั่งกลับมาต่อนะกับบาซาร่าสาม จริงเขาจะเรียกว่าซับว่าบาซาร่าซามูไรฮีโร่เพราะว่ามันเป็นภาคอังกฤษ
อืม กูเพิ่งซื้อมาได้หนังสือเนี่ย
หนังสือการ์ตูนมึงเหม็นมากเลยอะรู้ไหม
กูเพิ่งซื้อนะเว้ยมันเด่นได้ไงวะ
หืม
มันเหม็นขนาดนี้เหรอ
เหม็นดิหนังสือการ์ตูนเก่าไง
อืม
เหม็นหมึกอะ
อ๋อ
อ่ะไปไม่มีต้องอันนั้นละขี้เกียจจะซีลงซีเรียสละ
อืม จะไม่ซื้อของเลยเหรอเผื่อมีของ
นี่ให้กูซื้อเหรอโถ่เอ้ยบ้า
นี่ไงเรือขั้นสอง
เอา damage ดิ
มันไม่มา
อะไรวะ
ของไม่เจอไม่เจอของไงต้องเล่นอะไรคือมันต้องเล่นทุกด่านมันถึงจะได้ของบางด่านมันต้องใช้ของไง
อ๋อเก็บให้ครบว่างั้นใช่ไหม
เออ
ลำบากกว่าภาคก่อน ภาคก่อนง่ายกว่ากันเยอะเลย
มึงภาคสองมัน
ไปเคนชิน
ภาคก่อนมันรู้สึกว่าแบบกูลงแค่แบบร้อยชั้นกูก็แบบ
ได้ครบแล้วอะไรเงี้ย
เออกูรวย
อยากไปเจอเคนชินนะอยากเจอคาสึกะ
อืม
แต่ว่าต้องไปตีตัวใหม่เพราะว่าจะได้โชว์ตัวใหม่ไงใช่ไหม
อ่าโอเค
ต้องไปต้องไปไม่ได้ ก็ จริงๆอยากจะดูนมคาสึกะแหละเอาง่ายๆ
I assure you, Magoichi Saika is not a name you will soon forget.
แต่ ถ้าเคนชินรู้สึกว่าเสียงมัน
ไม่เหมือนเดิม
เหมือน ไม่เหมือน มันเป็นเหมือนกับป้าแก่
อ๋อเพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่าเคนเพราะว่าเคนชินเวอร์ชันญี่ปุ่นก็พากย์โดยพากย์โดยคนพากย์ไอฮิสึกายะในบลีชใช่ไหมจำได้
คือมันเป็นผู้ชายแบบ ดูหล่อๆใช่มันมันต้องดูดีๆ
พวกแบบที่เขาพากย์ เออ
แต่แบบนี่แม่งมาโอ้โห
เสียงป้าใช่ไหมอืมโอเค
เสียง กูรับไม่ได้
คือเขาหาเสียงแบบผู้หญิงมาพากย์ไม่ได้ไง
อืม
เอาผู้ชายพากย์มันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
From the blackest sky, the
เออ
ไม่ชาร์จแต่กูวิ่งละ
spirits descend
บ๊ายบายเพื่อน
แต่ ซูรุฮิเมะยังพากย์แบบน่ารักน่ารักนะเออ
upon these times. Fight to
อ่าฮะโอเค
ก็เลยงงว่า
หาไม่ได้ไงพี่
มึงมึงไม่เอา
เอาแล้วมันนอนกินมันนอนในแถวนี้ ฮะพวกมึงเนี่ย
We have no
เฮ้ย
เอาวันนี้เพื่อน
time to waste!
ระวังนะตัวนี้อึดนะ
I see.
อุ้ยดูดูวิญญาณได้ด้วยเหรอ
ดูดเลือดดูดเลือด
โอ้โหมันโหดว่ะ
อันนี้เราจะเจอแบบเป็นวิญญาณเดียวเลย
อ๋อ
ตาม
พวกนี้พวกคนตาย
เออ
ดูจากหัวหน้ามันก็รู้หัวหน้าแม่งหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอย่างงี้
แทงไม่โดนตายแล้ว
กากว่ะ ไต่เล็ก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  เกาะเกาะแม่งบางตอนแรกแม่งเกาะโคตรหนาเลยแม่งเกาะแม่งบางมากเลยพอจะตายแม่งเกาะ
มึงดูมึงดูแทง
เกาะแม่งบางมากอะ
แทงจนเกาะแตกเออ
แทงจนเกาะกระจายมึงเนี่ยแบบหื่นเนี่ยแต่ไทยแทงผู้ชายจนเกาะแตกเนี่ยโอ้ยเกาะแม่ง
โอ้ยมึงคิดลึกดิวะ
หื่นว่ะ
I will achieve my goals.
ไอคิดเรื่องอะไรแทงผู้ชาย จนเกาะแตกมันคืออะไร
They will make me more
โอ้ยตายแล้วโอ้ยอย่าอย่าอย่าถึงแปดบวก
อะไรโอ้มึงคิดเองคิด มึงคิดคนเดียวเลยมึงคิดคนเดียว
มึงเนี่ยมึงพูดก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูเลยมันคือตัวตนของกูในอดีต
อ่า
ลุกละอือ
เออ แล้วเราต้องตีนี่ก่อน
อ่าฮะ มันคือพลังอะไรกูยังไม่เข้าใจเลยเกมนี้
พลังความมืด
คือไม่คือข้อเสียของของบาซาร่าที่เขาที่มันแปลกๆคือไม่รู้ว่าพลังมันคืออะไรมันก็มีพลังใช้กันหมดทุกคนอ่ะมันไม่ได้มันมันฝึกมาจากไหนอ่ะ
เอ้ยชนาดาก็ฝึกไงต่อยกับเคนไอ้นี่ไงตาเคเดีย
ต่อยกับเออโอเคดะต่อยต่อยประจำ
มึงไม่เห็นเราต่อยที่บ้านแตก
ต่อยบ้านตรงบ้านแตกบ้านแตกสลายขาดกันทุกคนอ่ะ อุ้ย อืออือย่าจ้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 าอุ้ย
That forbidden darkness calling us back.
อุ้ย อือ อือสาดสาดด้วยปืนกลลูกซอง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 
Where am I? What am I doing here?
แตกยัง แตกยังแตกยังกูปาแล้วกันอืมไหนๆก็เต็มแล้วสาดอือโอ้คอมโบ
เออเออ
ตูมเรียบร้อยระเบิดระเบิด
โอ้ยกูเหนื่อย
เหนื่อยดิแม่งเล่นตั้งหลาย part แล้วเนี่ย อืมยิงเสยกันจุดพลุเรียกพวก
มันไม่มีลูกน้องออกมานะตอนนี้
อ่าฮะ
มันก็เลยยิงแล้วมันไม่ได้คอมโบ
ได้ combo น้อยของพิมพ์นิยมของดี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 เมืองสกลเดี๋ยวกูชาร์จปืนรอลืม
ของดี
อะไรอีก อะไรเนี่ยสามที่ Defense Tower
This gate to the beyond hungers for the
โอเคงั้นแยกกันไป
ไปล่างนะ
dead.
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะสั่งเลยนะ
เอ้าหรือมึงจะไปบนมาครับ
ไม่ไม่ทันแล้ว พวกเราเจอนี่อืม อืออือ
ลูกน้องแม่งก็บังจ้า
อือ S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 
เออ เออ
Where am I?
เนี่ยต้องถอยต้องถอยก่อนจังหวะนึงด้วยฮะ
Are we lost?
จังหวะแม่งช้ามากอะ มันไม่มันไม่ดีมันดีเลย์เกิน กาดทันแล้วอืม ไอ้ไอ้น้ำไม้แกน้ำไม้ตัวละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาโดนซะงั้นอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมันมันแย่งตีกูอืม มีเรื่องอ่ะมีเรื่องอ่ะ
It is not wise to let your excitement
ต้องตีนี่ก่อนเออใช่ลืม เออเออ เออ
โอ้ยโอ้ยโดนลูกน้อง
I remember
อืม
being drawn to something.
ตายซะเถอะมึง มึงก็ตายเหมือนกันแหละจังหวะนี้
Comforting.
เฮ้ยซาลาเปาเอ้ยไม่ใช่ซาลาเปา
สลับเอา
ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้น ซาลาเปามันเป็นของไอ้ไอ้อันนั้นนะสามก๊กใช่ไหมซาลาเปาอ่ะสามก๊ก
ใช่
ของมึงแตกได้สัตว์มึงเจอกูแน่ เจอกูแน่เจอกูแน่
เออกูแทงก่อนกูจะโดนตี
อืมนี่กูจอยิงด้วยปืนกลเนี่ยอะ
เออ อ้าวลูกน้องตัวเมื่อกี้ไหนวะ โอ้โหทำไมบอ
โอ้โหแม่งตัวแม่งบางมากอ่ะไอ้ที่แม่งบางเหี้ยๆดูดิ
ถ้าถ้ามันเกาะแตกมันจะบาง
เออ เอ้าเหลือมึงแล้วกูก็ตั้งป้อมยิงตรงนี้สิครับ <laughs> ตีกูไม่ได้กูอยู่ไกล
We will show you
<laughs> สบายมาเลยทีนี้พังแม่งพังป้อมง่ายกูตีป้อมง่ายอะอะไรเงี้ย เรียบร้อยครับงานนี้กูตีป้อมง่าย
โอ้ยสี่เหลี่ยม
<laughs>
เออโอ้ยกว่าจะตาย
โอ้
No. This is merely the first step towards peace.
พังแล้วเหรอเออกูพังแล้วเรียบร้อย
อุ้ย
ได้เลือดมันนิดหน่อย
Not smart to sit idle. Let's go.
อือ
อ๋อกดค้างได้ไอ้เหี้ยกดค้างได้ก็ไม่บอกกูกูกดเหยียบรัวตั้งนานกดค้างได้ก็ไม่บอก
อ้าวกูลืมขอโทษ
ไม่บอกกู กดยิงตั้งนานให้เหนื่อยปวดนิ้วแม่งไอ้สัตว์ จำไว้
กูก็ลืม
จำไว้มีเลนสตอม
ก็ไม่ปกติธนาดาบมันไอ้นี่ไง
ต้องรัวใช่ไหมขอสดาต้องรัวนี่มันกดชาร์จได้
เออ
Least you remained loyal in the face of such impossible odds.
บ้าเพิ่งรู้กูก็เหนียว ไกลตั้งนานยิงกดเหยียบรัวตั้งนาน
อือ
อ่า ต้องพังไอ้นี้ก่อนไหนวะ โหมันอยู่ไหน
ตีมันมากเลย
โหมันอยู่ไหนวะ
อือ อืออือ
พอเห็นแล้ว
อือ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 
ก็ขึ้นข้างบนด้วยเว้ย
เออ
อือ
เหนื่อยดีนะ
is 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 is
Alpha target's death confirmed.
is ลูกซองดีสุดป่ะ
ลูกซองดีสุด
นะฮะ ยิงควบสุดละ เออเรียบร้อย
แต่ระยะมันสั้นไง
สั้นก็มันคือการตีใกล้เอาง่ายๆ
อืม ชอบไฟกาดตรงที่ว่ามันแบบเปลี่ยนได้หลายอารมณ์
อ่าฮะ
มึงจะเล่นอะไรก็ได้
หลบหลบ
มึงจะเปลี่ยนสไตล์ก็ได้
คนมันเก่งนะใช้ไม่ได้
จ้ะ กูไปทางลัดแป๊บนึง
จ้ะ สวัสดีเพื่อน
เพื่อน
<laughs>
มึง
หลบ
เขากันจะชาร์จได้ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
หลบ ได้แต่มันเสียเวลาไงพี่เอ้ย
เอาทางลัดไปทางลัดเออ
อ้าวแจกปืนค่ะ
Sharpen your claws, crows of Saika!
ศาสตร์ไม่ใช่รีพอร์ตอีกแล้ว ศาสตร์ด้วยปืนกล
ไม่สู้ไม่สู้
ยิง missile
มึงไม่ใช่บอสไม่สู้
จี เอ็น missile ตูม
This is our way!
อ่ะมึงไม่ตีป้อมเลย
เดี๋ยวค่อยตี ไม่ต้องรีบเชื่อกู ระดับกูตีป้อมนี่โคตรสบายลูกน้องตายหมดแล้วไง ดูวิธีตีป้อมของกูที่ง่ายสุดในโลก
You did not prepare adequately. Therefore, you can only blame yourself.
เออ
<laughs> สบายเปลี่ยนแม็กด้วยนะ
ป้อมทำอะไรกูไม่ได้ เป็นแม็กยิงต่อเอ้าแม่งยิงไม่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตั้งขอตั้งลำก่อนตั้งลำก่อนมึงไม่ต้องแย่งกูกูตั้งลำก่อนอ่านี่แหละอืม แหม่งโดนกูอยู่สบายอ่ะ
อืม
ก็จริงถ้าถ้าไอ้ดอกพวกตอนต้องพวกโดต้าตีป้อมแล้วป้อมตีแล้วไม่ได้โคตรสบายอ่ะอะไรเงี้ยอืม
เออ
โอ้โหตังดอกเพียบเรียบร้อยโอ้โหนั่งนั่งสบายเลยโอ้โห <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นั่งนั่งนั่งรอเลยอ่ะสุดยอดสุดยอด
ก็ดี
ข้อดีของปืนก็คือตีป้อมนี่แหละ แต่ต้องไม่มีไม่มีศัตรูนะถ้ามีศัตรูทำไม่ได้ นั่นจะดูนมเจ๊
Why must you
เด้งเห็นไหม
โอ้โ
add more
เฮ้ยเด้ง
ห
souls to the ranks of the dead?
เห็นไหมดูดิโอ้โห
หายใจทีที่แบบใหญ่ขึ้น
ใจทีปอด ปอดบวมปอดบวม
So, what did you think?
<laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย
มึงไม่ลองยิงแล้วมึงลองไอ้นี่เดี๋ยวซูม
ไหน เออต้องปืนต้องปืนกลใช่ไหม
เออ
<laughs> ทำอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดูดิ
แม่งมุมกล้องแม่งมันหันนั่งเจ๊แกนั่งอ่ะมันเลยมองไม่เห็นอ่ะ
เด้งไว้เด้งไว้
เด้งเด้งอยู่เด้งอยู่
เด้งเด้ง <laughs> เอาอะไรให้น้องก็ดูเนี่ย
เรารอเราเวลาที่มานานแล้ว ฮ่าฮาโย่เนี่ยแหละฮ่าฮาโย่เลยเนี่ย
ส่องตัวไปก่อนเลย
อืม แต่เจ๊แค่ใส่ใส่กางเกงนะอยากให้ใส่กระโปรงมากเลยอ่ะ
อืม
มีชุดสองป่ะมีชุดเปลี่ยนป่ะภาคนี้
มีแต่ชุดมัน
ฮะ
ชุดมัน
ชุดมันทำไมชุดมันเหมือนเดิม
แย่
อ๋อ คืออย่างไอ้ภาคที่แล้วไอ้ชุดดาเตะแม่งชุดสองมันถอดหมวกแล้วโคตรเท่อะอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
แต่ภาคนี้มัน
ตีว่าตกตัว
ดาเตะเปลี่ยนเป็นสีดำ
เป็นสีดำหมด
เปลี่ยนสีใช่ไหม
เป็นพ่อมดเหรอเนี่ย
อื ม
In death, no trees shall bear
เขาเรียกว่า เป็น
ดูดวิญญาณ
หมอดูหมอผีหมอผี
เป็นชาแมนไงชาลุชาแมนอะไรเงี้ย
In the gardens of
โอ้โหพวกนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
Rise to right the turns of
ชุบไปงั้นนะ
โอ้ขี้เกียจสู้อ่ะเกาะ
fortune.
หนาหนาดูดิ
Rise to shed the wrongs of sin.
ไม่ต้อง สู้
Rise to live your life again.
อืม
เดินช้าตายตอน
Embrace the life that wakes
อ๋อเหรอโอเคถ้าถ้าเดินช้าก็โอเค แต่ว่าเข้าไปฟันมันอยู่ดีไง
Born once more.
เออ
A second
มันคือใครวะกูยังงงเลยนะ
settle your score.
ไม่รู้
ทำไมกูไม่เห็นจำมันได้ว่ามันมีโผล่มาด้วยในคือตอนไอตอนเกมเพิ่งออกอ่ะไม่เห็นมันมีตัวละครที่โผล่แบบให้เราแบบเห็นอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีข้อมูลตัวละครตัวนี้มาเลยอ่ะ
มันเป็นตัวประกอบฉาก
กากนี่เองนะ อืมศาสตร์
อุ้ยแม่งปล่อยบอลกันกีใส่ แล้วมันเป็นนินจาด้วยไงปัญหา
โอ้ยโอ้โห ไม่อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว หลบหลบหลบก่อนเดี๋ยว อุ้ย ไอของดีพิมพ์นิยมของดีสกลนคร มึงเก็บมึงตีบอสเหรอตีไปลองกันแล้วกัน
อุ้ยตายเฮ้ยยังยังยัง
กูตายกูตายจริงไอ้นี่กูจะตายจริงไอ้นี่ ตายจริงก็ทีนี้แหละ
เลือดเก็บเลือดกันเลยเก็บมาแล้ว
เก็บไปแล้วมึงเก็บเลยเก็บเลยมึงต้องรอด
We are the
ทุกคนมึงต้องรอดตอนเนี้ย
เลือดไปไหนหมดวะ
We know more about the battlefield than anyone else.
อื อศาสตร์วุ้มจีมิสไซ
This is our way.
ตีแดงไปไหม หมดแล้วอ่ะเลือดหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วไปไปน้องแบบเด็กกูบางน่าจะมีบางส่วนที่ไม่เก็บ
วิ่งละ กูวิ่งละ กูวิ่งละ
อืมอุ้ย
มึงก็จะตายทีนี้นั่นไง
ไม่ได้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 ไม่ต้องมาชุบ
นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งผิดทางกูหลงทางไง
เออ
เอ่อ ปัญหาคือกล่องเก็บไปหมดแล้วดีตอนนี้ใช่ไหม
ลองไปดูด้านบนดูดิ
เอ่อ
กูเก็บไปบอก
มึงเก็บแล้วล่ะลักษณะแล้วกูเชื่อว่ามึงเก็บไปแล้ว โอเคบีฟักแล้วตอนนี้ มีฟักอัพแล้วตอนนี้เราบอกตรง
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็รอกูฟื้น
ๆอ่าฮะ
วิ่งวนมาหาเลือดก่อน
เฮ้ย สู้ยากว่ะเจอกล่องนี้สู้ยากอ่ะ
อืมอืมของ
กล่องกล่องเงินไหมอ่ะ
เออมึง
กล่องเพื่ออะไรตอนนี้กูไม่ต้องการ เฮียเฮียขอตังค์ขอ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 ปั้นหน่อยดิไม่ให้
ไม่ใช่มันไม่ใช่ฐานเดี๋ยวดูไอ้มุมเปลี่ยนมุมกล้องไปด้านบนดิ
ยังไง
กดไอ้เนี่ย
อะไร
ไปดูไปดูตรงไปดูตรงนี้
ตรงไหน
น้องเป็นอะไร
อะไรล่ะ
โอเคไม่มี
เนี่ยกูถึงวิ่งวนอยู่เนี่ย
มันจะมีถ้าเกิดลูกน้องสำคัญสำคัญอ่ะมันจะมีเป็นไงนี่เป็นรูปข้าวปั้น
อ๋อจะให้ของเรา
มันจะให้เลือดเราถ้าเกิดเราเดินผ่าน
เนี่ยที่กูต้องการไม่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 เคยให้กูหรอก ลูกน้องแม่งเลว
อืมตีหมดแล้วเหรอ
แน่นอนอ่ะมึงนิสัยมึง ใช่อ่ะยังไม่มีอะไรเลยไหมเนี่ย
งั้นกลับขึ้นมากูจับตะเวนแล้ว
นะฮะ วิ่งไปให้มันตีวิ่งไปกดไม่ตายแล้วให้มันแล้วก็กูวิ่งแล้วให้มันมันตีแล้วมันก็ชุบกูแล้วกัน มาแล้ว <laughs> ยืนรอตั้งนานยืนรอตั้งนาน
อู้แม่งท่าไม่ตาย
Descend to the bowels of hell to keep.
อุ้ย อุ้ย
ยิงมาข้างหลังละยิงมาข้างหลังละ <laughs> จากยิงข้างหลังเลย
How many shots exactly does it take to put you down?
เออซัดไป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 เดี๋ยวกูรอซัดต่อ
Call out their names, invoke the word.
เอ้ยลูกน้องตายหมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้วไปไปดิ
บวกปาปืนสาด
แม่งหายตัว
ยิงไฟ ไปไหนละ
นู่น
ไม่ แล้วกูใช้ทำไมเนี่ย
มายิงลูกน้องยิงไอ้นี่ไงจะได้ไม่เกิด แม่งมินเนี่ยนแฮปสปอนเลย
ยิงสปอนอยู่แล้วอ่ะ กูยอมมึงแล้วอย่า อย่า เจอกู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 ดักตรงนี้แหละ
ดีนะตัวมันเปราะโดนท่านี้
<laughs> อ่ะ อย่าเข้ามานะซอมบี้ Resident Evil บาซาร่าโคนิเคิลเรียบร้อยหนึ่งศพ
มันไอ้นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเอออุ้ยอุ้ยท่านี้ได้อุ้ยเอ้าใครใครยิงกูโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงตัวนี้ก่อน นี่นี่แล้วก็เล่นไบโอหกอยู่ <laughs> จับตุ๋ยเนี่ยแต่ว่าเล็กตุ๋ย เรียบร้อย เออกอแตกกอแตกมึงกอแตกกอแตก นั่งยิงแล้วกู เสร็จ reload
เอ อเออเออ
Cover me I'm reloading มึงกลับไปเลยมึงมึงเรียบร้อยโอเคไปช่วยแล้วตัวเธอ
มาเร็วๆตัวเธอ
ขึ้นไปอีกแล้วอ่ะมันหนีไปอีกแล้วอ่ะ
ตัวเธอ
มันหนีไปอีกแล้วอ่ะ
I shall plant a cherry blossom
มึงกดไปไหนลูกน้องก็ได้ ฟาดฟาดรอมันมา รอมันมา รอมันมา <laughs> เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ คือคือไซไซอันไซกะไม่สามารถตีพวกแบบตัวหนาๆอย่างนี้ไม่ได้เลยแบบมันตีไม่เข้าเลยอ่ะ
ต้องบาสุก้าไม่ใช่แล้วครับพี่
มึงคิดว่ามันทันเหรอเนี่ยดูดิกูกดใช้ปุ๊บมันก็ฟันกูแล้วอ่ะมึงเข้าใจไหม
ไม่ก็ไปไกลๆไง
ไปไงกูเอาปืนกลยิงเอาดีกว่า เข้าใจไหม
We fight and die for each other.
เนี่ยเนี่ยมือกูล้วนเลยเนี่ยโอ้โห
The Crows of Saika.
กูคนเดียวเลยเนี่ยนี่กูคนเดียวเลยโอ้
จ้า
โหสุดยอด
We abide by our own set of rules.
นี่แค่ไม่มีกูมึงแพ้แล้ว
เออ
มึงตายคนแรกเลย
If that's a problem,
สิบห้าทีเองคลิปนี้สั้นนิดนึง
speak up now.
มันจบเร็วอ่ะด่าน
ดาบมันสั้น
Otherwise, prepare yourself.
มันไม่มีลูกน้องให้เราตีอ่ะ
อืม
แต่จริงก็เป็นข้อเสียของเกมพวกประเภทอย่างนี้คือเน้นตีบอสเน้นตีตัวตัวหน้าอย่างเดียวมาเลยแบบรู้สึกเบื่อเบื่อลูกน้องไม่รู้จะตีไปทำไมเหมือนกันตีไปแล้วมันก็ออกมาอีกอะไรเงี้ย
ก็นะเอาไว้เก็บคอมโบลูกน้อง
ก็จริงเก็บ combo อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ เย้ผ่าน
มีประโยชน์แค่นั้นแหละ มาแล้ว
ยี่สามสิบแล้วสามสิบแล้วโอ้โหเลือดเพิ่ม
อัพ สามสิบยังแจ๋วนะครับ
ท่าใหม่ท่าท่าเดิมนี่ว่า
ระเบิดระเบิด
ถุยถุยชีวิตหอก้ไฟ
เย ได้แล้ว
หอกไฟเยอร์ เยี่ยมเลยครับงานนี้
จะได้เปลี่ยนดาบสักที
อ่าฮะ
อืม
ด่านเท่าไหร่ว่าด่านด่านเจ็ดใช่ไหมด่านหน้าด่านสุดท้ายเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวถ้ากันยังไงก็พี่จะได้ไปเรื่อยกันนะว่าจะได้สักกี่ด่านก็ยังไงก็สุดท้ายก็ต้องรอปองปองเขาเอาแผ่นมาให้อยู่ดีอะมันคงไม่เล่นคนเดียว
ไม่ก็ไว้นี่แหละ
มั่นใจมึงไม่เล่นเหรอ
เออ
ไม่เล่นเหรอ
กูเล่นถึงตรงบนอากาศเดี๋ยวกูค่อยเล่นกลับไปเล่นกับท่าน
แล้วแต่มึงอ่ะอ้าวตายเลยแล้วตัวตัวใหม่กายกันแล้ว
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวแคสกันเรื่อยๆ
อ่าฮะโอเค
Magoichi, do you remember the last time we spoke of Mitsunari?
ว่าไงพี่ไม่ได้ ไม่ได้พี่ไม่ได้คนเดียวนะพี่ขี้เกียจเล่นเกมพวกนี้อยู่แล้ว
Mitsunari?
มิซุโนริ
มิซึนาริ
Yes.
เออมีอะไรเจ๊ตัวเธอ
I didn't mean to describe him as so much an obstacle as...
อ่าฮะ
Are you going back on your word, Ieyasu?
อ่าจะกลับ เอ่ อ
Where I come from, we would call you a punk.
อ่าฮะ
What? A punk?
คือ กำลัง ฟังอยู่กำลังฟังอยู่
That's right.
อืม
We reserve the word punk for describing the kind of man who never admits his faults, but blames them on someone else,
อ่าด่าแล้วมี มีแบบ มึงเกรียนใช่ ไหมอะไรเงี้ยจะกลับไปเกรียน เหมือนเดิมใช่ไหมโทษโทษคนอื่นตลอด เวลาไม่ไม่เคยทำเอง
always making excuses in a vain attempt to protect himself.
อะไรเงี้ย อ่า
Wow, that's, um, very
อืม
โดน
specific.
เข้าใจเข้าใจดี
ด่า
I walk in the worlds of both men and women.
เลยอย่างงี้ อืม โลกเรา มี
In my experience, women act more manly than men most every time.
ชายผู้หญิงก็มีอ่า อืมผู้หญิงฉันมีความสามารถมากกว่า
<laughs>
เธออีกอะไรเงี้
And you're certainly living proof of that.
ยอ่ะ จ้ะเธอสามารถ
Ieyasu, never compromise your beliefs.
ทำให้ฉันเชื่อได้แล้วอะไรเงี้ย
We would look down on such cowardice with great anger.
อ่ะก็เหมือนกับว่าเออจะแบบว่ายังยังยังคงเดินหน้าต่อไปมันมันเรื่องมันมีแค่นั้นแหละโอ้โหเรื่องง่ายมากโอเคคราวนี้สิบเจ็ดนาทีก็น่าจะพอละ
โอเค
โอเคเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย อ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ